สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้เรามาพูดคุยในประเด็นของท่านผู้สูงอายุกันบ้างนะครับท่านผู้สูงอายุที่วันนี้เนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ได้มีบัตรคนจนแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้พิการด้วยเนี่ยมีสิทธิ์จะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ ตรงนี้นะครับท่านผู้สูงอายุหลายๆท่านก็คงจะผิดหวังนะครับแล้วก็ มีหลายๆท่านก็บอกว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาหมายถึงผู้สูงอายุหรือเปล่าสรุปแล้วก็คือไม่ได้หมายถึงท่านผู้สูงอายุเขาหมายถึงเฉพาะคนที่พิการและก็คนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทีนี้แล้วผู้สูงอายุ รวมถึงบุคคลอื่นนะครับที่เขาเคยรัฐบาลเคยพูดเอาไว้ว่าจะแจกทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย คนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุก่อนนะครับผู้สูงอายุเนี่ยที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐได้นะครับ รัฐบาลล่าสุดเลยนะครับวันนี้ผมจัดทำคลิปเนี่ย คลิปนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดนะครับเขาก็ได้มีการชี้แจงว่าภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับท่านผู้สูงอายุภายในเดือนตุลาคมก็คือในเดือนถัดไปเนี่ยนะครับเขาจะประกาศแจ้งให้ทราบว่าให้ท่านผู้สูงอายุไปลงทะเบียนนะครับท่านที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนเนี่ยให้ท่านไปลงทะเบียนรับเอ่อลงทะเบียนเพื่อขอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ธนาคารในกำกับดูแลของรัฐนะครับเช่นธนาคารออมสินธนาคารธกสหรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารกรุงไทยสามแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถามว่ามีสิทธิ์ได้รับไหมมีสิทธิ์นะครับข้อมูลล่าสุดเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ว่าให้รอการแจ้งวันเวลาในการไป ลงทะเบียนรับสิทธิ์ซึ่งสถานที่ทราบแน่ชัดแล้วก็คือเป็นธนาคารในกำกับของรัฐก็คือธนาคารออมสินธกสและกรุงไทยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลการแจ้งประชาสัมพันธ์วันเวลาที่แน่นอนนะครับก็จะนำมาแจ้งให้กับท่านผู้สูงอายุได้รับทราบนะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุวันนี้เราได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับหลายๆท่านเนี่ยปรากฏว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยหูไม่ค่อยได้ยินนะครับตามองไม่ค่อยเห็นหรือบางคนเนี่ยนอนป่วยติดเตียงเลยนะครับไม่สามารถจะใช้ชีวิตประจำวันเดินไปไหนมาไหนได้ตรงนี้ก็เข้าข่ายนะครับว่าเราอาจจะท่านผู้สูงอายุอาจจะเป็นผู้พิการก็ได้นะครับทีนี้ถ้าท่านผู้สูงอายุหรือญาติที่ดูแลท่านผู้สูงอายุสงสัยเนี่ยก็พาท่านผู้สูงอายุไปให้คุณหมอได้ตรวจวินิจฉัยนะครับเช่นว่าพูดคุยกับเราเนี่ยไม่ค่อยได้ยินแล้วอาจจะพิการทางหูก็ได้ทางการได้ยินนะครับก็ให้ ไปพบคุณหมอเป็นคุณหมอเฉพาะทางนะครับวินิจฉัยในเรื่องของการได้ยินหรือสายตาเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็ พาไปพบคุณหมอไปพบจักษุแพทย์เพื่อวินิจฉัยนะครับว่าเข้าข่ายที่จะเป็นผู้พิการหรือไม่หรือไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ป่วยติดเตียงตรงนี้ก็อาจจะเป็นการพิการทางการเคลื่อนไหวเป็นต้นเพราะนั้นถ้าถ้าเข้าข่ายคนพิการแบบนี้นะครับแล้วได้ใบรับรองความพิการเนี่ย นอกจาก ไม่ได้เกี่ยว นอกจากเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับท่านผู้สูงอายุทำบัตรคนพิการถ้าสามารถทำบัตรคนพิการได้เนี่ยท่านผู้สูงอายุก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการอีกเดือนละแปดร้อยเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยถึงแม้จะ ไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในรอบนี้นะครับแต่ว่าถ้าทำบัตรคนพิการได้เนี่ยก็จะได้เงินเบี้ยความพิการอีกเดือนละแปดร้อยเห็นไหมครับได้สองเด้งเลยนะครับก็คือได้ทั้งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุบวกกับเบี้ยพิการอีกแปดร้อยเช่นเดิมได้เบี้ยผู้สูงอายุหกร้อยแล้วเป็นผู้พิการมีบัตรคนพิการด้วยก็บวกอีกแปดร้อยบวกเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะได้แบบนี้ทุกเดือนการลงทะเบียนการทำบัตรคนพิการก็ไปทำที่ ติดต่อที่อบตที่เทศบาลก็ได้นะครับหรือที่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกแห่งเลยนะครับไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับขั้นตอนวิธีการหรือจะย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผ่านมาที่ผมได้อธิบายไว้ว่าการทำบัตรคนพิการเนี่ยทำยังไงนะครับแล้วก็ พอทำบัตรแล้วนะครับก็ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยพิการที่อบตที่เทศบาลที่เมืองพัทยาที่เราอาศัยอยู่ตามภูมิลำเนานั้นเลยนะครับในกรุงเทพมหานครก็ที่สำนักงานเขตนะครับเพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผู้สูงอายุไม่มีบัตรคนพิการไม่ไม่ได้เป็นคนพิการไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแต่เขาจะประชาสัมพันธ์ให้จะแจ้งให้ไปลงทะเบียนเนี่ยที่ธนาคารของรัฐออมสินธกสกรุงไทยในช่วงเดือนตุลาคมนี้นี่เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตาม ข่าวสารตรงนี้กันต่อนะครับแจ้งเมื่อไหร่จะรีบลงมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบทันทีนะครับ